Corolla Altis เครื่องยนต์ 1.6 ตัว G ให้ไปในราคาเพียง 375,000 บาท ค่างวดผ่อนเริ่มต้นที่ 6 ใบเทา มีรับประกันหลังการขายให้ 2 ปี สวัสดีค่ะ อยู่กับยาอยู่กับรถเข้าใหม่สวยๆ กันที่นี่ที่เดิม SP นะคะของเบ้งสาขา 2 เสรีไทย 64 นะ รีบมาจับมาจองมาดูรถกันแล้วใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะคะสำหรับคันนี้อยู่กับเจ้า Corolla Altis เครื่องยนต์ 1.6 ตัว G รถระดับผู้บริหารสวยๆนะคะ คันนี้บอกเลยใครได้เป็นเจ้าของได้ทั้งในส่วนของเครื่องดีรถสวยภายในสะอาดภายในกว้าง นะแบบคุ้มมากเหมือนออกจากห้างป้ายแดง คันนี้จากค่างวดผ่อนเริ่มต้นที่ 6 ใบเทา ราคาหน้าป้าย 400,000 กับ 5,000 ไม่ขายค่ะ วันนี้ให้ไปในราคาเพียง 375,000 บาท ห้ามพลาด คลิปนี้นะ เดี๋ยวพาไปดูกันค่ะว่าคันนี้จะได้อะไรกันบ้าง เริ่มต้นจากที่ตัวรถเลยคันนี้ตัวรถได้เป็นสีเทาสวยๆนะ กระจังหน้าโครเมียมเป็นไงเงาเงาใสๆมาแบบนี้เลย ในส่วนของตัวไฟหน้าได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector สวยมากใสมากนะคะ ไม่มีงามกว่านี้ไม่มีแล้วบอกเลย ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะได้เป็นล้อแม็กแท้เดิมโรงงาน คันนี้ได้ยางปี 2024 นี่เลยโลโก้ Duo VVTi นะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะ กันสาดคันนี้กันสาดมาจากศูนย์นะ ไม่ได้มาติดเพิ่มนะคะ ในส่วนของตัวฟิล์มเรามาให้ใหม่เลยทั้งคันรอบคันนะคะ ไม่มืดมากไม่สว่างมากนะ ตอบโจทย์การใช้งานแน่นอน กระจกแท้เดิมโรงงานทุกบาน ในส่วนของภายใน เบาะหนังสีครีมนะคะ ขอบประตูสีครีมสีเบจสวยๆคอนโซลหน้าสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ สวยงามระดับผู้บริหารบอกแล้ว ในส่วนของตัวเครื่องเสียงนะคะ CD FM AM AUX เชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่อโทรศัพท์คันนี้เล่นได้นะ ในส่วนของตัวแอร์ได้เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะ และจะบอกว่าคันนี้จัดในส่วนของตัวแอร์แบ็กมาให้ถึง 9 ใบ พวงมาลัย multifunction ค่ะ ควบคุม control ต่างๆ จากพวงมาลัยได้เลยนะ ปุ่มสตาร์ทก็เป็นแบบ Engine Start แน่นอนค่ะ คันนี้กุญแจเป็นกุญแจแบบ Smart Keyless นะคะ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างพับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้านะ หรูหราไม่เกรงใจใครจริงๆค่ะสำหรับคันนี้ และดูในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารนะคะ ห้องผู้โดยสารเบาะก็ยังตึงๆอยู่นะคะ ด้านหลังวางของได้นะ ในส่วนของด้านหลัง วางของวางหมอนได้อยู่นะ เขาใช้สอยได้แบบ ทุกระดับประทับใจคันนี้นะคะ ทุกระดับประทับใจจริงๆ มาดูในส่วนของตัวด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังนะคะ ไฟท้ายสวยๆแบบนี้นะ มาพร้อมโลโก้ 1.6 รุ่นย่อยตัว G มากับ Corolla Altis แบบนี้ เป็นไง ดีไซน์สวยจริงๆนะคะ คมกริบรถมีระดับรถมีสไตล์ ที่สำคัญค่างวดผ่อนสบายกระเป๋าจุดสุดๆเลย ค่างวดนะคะอยู่ที่ 7 ใบเทานะ ค่างวดผ่อนเริ่มต้นที่ 6 ใบเทา 7 ใบเทาประมาณนี้นะ แล้วแต่เครดิตลูกค้าเลย ลูกค้าประวัติดีได้ดอกเบี้ยพิเศษก็ผ่อนถูกลงไป ลูกค้าไม่มีประวัตินะคะ คันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถ แต่อาจจะต้องใช้เป็นดอกเบี้ยปกตินะคะ ประมาณนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.49 และที่สำคัญเป็นดอกเบี้ยตลอดอายุสัญญา ค่างวดตลอดอายุสัญญา มีรับประกันหลังการขายให้ 2 ปี มีช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก 1 ปี เช็คสภาพรถเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ วิ่งได้อีก 5,000 โล ใครที่หาอยู่นะ อย่าคิดเยอะอย่าคิดนาน ประวัติดีรับรถได้ภายใน 2 ชั่วโมง มาจัดคันนี้ไปได้เลยฝากด้วย Toyota Altis เครื่องยนต์ 1.6 ตัว G สีเทา ปี 2016 นะคะ สวยๆ เลขไมล์แสนนิดๆ มารับไปค่ะ